สวัสดีค่ะ suranareelady289 ค่ะ สวัสดีค่ะ FC จากทั่วโลกค่ะ กราบขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม suranareelady289 ค่ะ คลิปนี้เกี่ยวกับการถูกแฮกผ่านระบบดาวเทียมค่ะ แชร์ประสบการณ์การถูกแฮกค่ะ เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนซิมเปลี่ยนเบอร์ไม่หาย คนร้ายแฮกผ่านระบบดาวเทียม ขอให้ทุกท่านระวังภัยสังคมโลกออนไลน์โลกยุคใหม่และเงินในบัญชีของทุกท่านค่ะ คลิปนี้เกี่ยวกับแก๊งดาวเทียมใหญ่ แก๊งดาวเทียมไอ้หน่อมแนมพัทวัฒน์จันทิพย์วงศ์เข้ามาควบคุมระบบของเรา แล้วมันก็มาฝังตัวสแกนไปในเครื่องเรา แล้วก็เปิดเลเซอร์ควบคุมระบบค่ะ สังเกตดูตรงเลเซอร์ดาวเทียมตรงสีขาวจุดกลางๆอะค่ะ ตอนเนี้ยมันจะมีคนคุมระบบ สังเกตดูนะคะ มันจะเยอะมากเลย คนเข้ามาคุมระบบของเรา มันจะช่วยกันควบคุมระบบ มันกลัวหลักฐานหลุดออกมาเยอะแยะมากมาย เวลาเราโพสต์มันก็จะเข้ามาคุมระบบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็เกี่ยวกับการตรวจสอบเลเซอร์ดาวเทียม หรือว่าการถูกฝังตัวสแกนควบคุมระบบ ก็คือให้ FC ค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นำมือถือของท่านนะคะ เข้าไปที่หลอดไฟ หรือว่าจะเป็นพระอาทิตย์เนี่ยค่ะ แล้วก็จ่อเข้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณถูกฝังตัวสแกนหรือว่าเปิดเลเซอร์คุมระบบอะ มันก็จะมีดาวเทียมเงี้ยออกมาค่ะ แล้วก็ช่วยกันโพสต์นะคะ ว่าใครโดนมั่งนะ ค่ะ ช่วยกันโพสต์ จะได้ช่วยกันดูแลประเทศชาติบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และความสงบสุขของชาวโลกเราค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากที่ติดตาม suranareelady289 ฝากติดตามการถูกแฮกเยอะแยะมากมาย แฮกสารพัดแฮก เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้และแจ้งเบาะแสคนร้ายภัยสังคมโลกออนไลน์โลกยุคใหม่และเงินในบัญชีของทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อๆ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ